สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการ random นะคะอ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะพลังงานเป็นการ random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ แต่ถ้าคุณมาจากคลิปนี้สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ หัวข้อ random ของเราในวันนี้นะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอ่ะเขารู้สึกกับคุณจริงๆไหมนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะว่าช่วงนี้คุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ Queen of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles Eight of Wands Four of Pentacles นะคะ แล้วก็ Knight of Swords นะคะ สำหรับธาตุราศีนะคะสามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ สามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวคุณนะคะมีชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะตามหน้าไพ่คุณเป็นคนที่ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะ แต่ลึกๆก็เป็นคนใจดีนะคะ ช่วงนี้คุณอยู่ในจุดที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงนะคะ แล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองมากๆเลยนะคะ เป็นพลังของคนที่รู้สึกว่าอะไรควรเก็บอะไรควรให้หรือควรปล่อยไปนะคะ มีความมั่นคงในตัวเองที่สูงมากๆเลยนะคะ คุณไม่ได้มองอะไรที่เข้ามาเล่นๆนะคะ คือเหมือนอะไรก็ตามในตอนนี้ที่คุณทำอยู่ที่คุณเป็นอยู่ คุณจะไม่มองแบบว่า คือเหมือนคุณจริงจังกับเรื่องเรื่องนั้นสิ่งนั้นนะคะ ทั้งในเรื่องของความรักนะคะ เรื่องชีวิต ถ้าคุณจะคบใครสักคนนะคะ คุณจะทำแบบที่ก่อนที่คุณจะเลือกนะคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือก เพราะคุณเป็นคนจริงจังแล้วมองความมั่นคงเป็นหลักนะคะ คุณจะเลือกเฉพาะสิ่งที่อยู่ได้นานจริง ๆ มั่นคงในระยะยาวจริง ๆนะคะ คุณไม่อยากที่จะเสี่ยงแบบพร่ำเพรื่อนะคะ คุณมีไฟมี passion มีแรงบันดาลใจมากๆนะคะ ช่วงนี้อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆนะคะ มีกำลังใจ ที่แบบ คือเหมือนมีไอเดียใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ ๆ ที่อยากจะทำ เยอะแยะเลยนะคะ ในความรู้สึกของคุณ แต่ลึกๆตัวคุณก็ยังมีความระมัดระวังใจนะคะ ไม่อยากที่จะพลาด ไม่อยากที่จะเสียใจอีกนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งเก็บตัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ในใจมี passion อยู่ก็ตามนะคะ แต่ก็ มีความแบบว่าระมัดระวังนะคะ คุณเลือกที่จะ ควบคุมสถานการณ์มากกว่าปล่อยไปตามอารมณ์ตามใจในตอนนี้นะคะ คือดูเหมือนเย็นชาเหมือนไม่แคร์นะคะ แต่ไม่ใช่เลยนะคะ คุณแค่ปกป้องตัวเองเท่านั้นนะคะ และในตอนนี้นะคะ คุณชัดเจนพูดน้อยนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่จริงใจไม่ชัด ไม่เคลียร์ คุณพร้อมที่จะถอยออกมาทันทีนะคะ คุณ กำลังตั้งขอบเขตให้ตัวเองชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ถ้าจะรักอีกครั้งหนึ่งคุณก็ต้องการรักที่ ที่ชัดเจนจริงๆเหมือนที่บอกค่ะ ต้องมั่นคงในความรู้สึกนะคะ ต้องไม่ทำให้แบบว่าหวาดระแวงนะคะ คือเหมือนตัวคุณอะลักษณะนิสัยของคุณนะคะ คุณอะรักได้ แต่คุณจะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองนะคะ ถ้ามีรักแล้วเสียคุณจะไม่มีนะคะ คุณอยู่คนเดียวก็ได้นะคะ มีความสุขดี มีความมั่นคงในตัวเองด้วยนะคะ คุณจะขยับก็ต่อเมื่อคุณมั่นใจว่าคนคนนั้นเนี่ยจริงจังจริงใจกับคุณเท่านั้นนะคะ เมื่อคุณได้ตัดสินใจแล้วเนี่ย คุณจะไม่หันกลับไปมองเลยนะคะ ถ้าคุณยังมีความลังเลอยู่ นั่นแปลว่าคุณให้โอกาสอยู่นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้ตัดสินใจแล้วเนี่ย จะไม่มีโอกาสครั้งที่สองเลยนะคะ คุณเป็นคนเด็ดขาดเหมือนที่บอกค่ะ เป็นคนใจดี แต่เวลาเจอเรื่องที่ควรพอ คุณก็จะพอ คุณจะไม่ฝืนนะคะ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวน่ากลัวเลยนะคะ ใจดีแต่ว่าอย่าให้ต้องแบบว่าดึงด้านมืดออกมาใช้นะคะประมาณนี้นะคะ ก็เป็น energy ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราเข้าคำถามกันเลยนะคะ เขารู้สึกกับคุณจริงๆไหมนะคะ Nine of Swords นะคะ ความคิดมาก ความเครียด นอนไม่หลับ ใบแรก เขาเป็นคนที่นิสัยคิดมากนะคะ ขี้น้อยใจอะ่ะ Four of Swords นะ Seven of Wands of Cup Wheel of Fortune Six of Cups Seven of Cups The Star นะคะ แล้วก็ The Devil นะคะสำหรับธาตุราศีของเขาคนนี้นะคะ มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันเสาร์นะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ ถามว่าตัวเขาน่ะ รู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกไม่ใช่สิ รู้สึกจริง ๆ กับคุณไหมนะคะ รู้สึกจริงแน่นอนค่ะ เพราะว่าใบแรกเนี่ยบอกถึงความรู้สึกเขาที่รู้สึกคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็เครียดมากๆนะคะ ถ้าคนไม่ได้มีความรู้สึกเนี่ย เขาก็จะไม่รู้สึกเครียด จริงไหมคะแต่ตัวเขานะเครียดมากๆ คิดถึงคุณมาก กังวลจนนอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าตัวคุณน่ะมีความหมายกับชีวิตเขามากๆ ในความรู้สึกของเขานะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่า คิดถึงจนเจ็บนะคะ คิดถึงจนกังวลนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คือสัญญาณความรู้สึกจริง ๆ ของเขานะคะ เขารู้สึกรักแบบทั้งรักทั้งเครียดทั้งเจ็บก็เลยถอยออกไปค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะ ช่วงนี้นิ่งๆ หรือมีการถอยห่างออกไปนะคะ ไม่ใช่เพราะไม่รักนะคะ แต่เป็นเพราะว่าตัวเขาน่ะ คิดถึงหนักมาก เครียดหนักมากในเรื่องของคุณนะคะ ก็เลยเลือกที่จะถอยออกไปอยู่ในจุดที่จัดการอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น ไม่เครียดเกินไป ไม่แบกหนักเกินไปนะคะ มันเป็นการถอยเพื่อรักษาตัวเอง แล้วก็รักษาความสัมพันธ์นี้ แล้วก็รักษาความรู้สึกของคุณ คือเหมือนตัวเขานะไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันตึงเครียดเกินไปนั่นเองนะคะ ตัวเขานะคะ เมื่อเขาอะได้ถอยออกไปแล้วนะคะ เขาได้ครุ่นคิดนะคะ แล้วก็รู้ใจตัวเองแล้วว่า ตัวเขานะ่ะยอมรับในใจลึกๆว่าที่ผ่านมานะคะ อาจมีการ อยากที่จะเอาชนะคุณ อยากที่จะเอาชนะความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีความคิดหรือการกระทำที่พูดให้การเสียความรู้สึกอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ อาจจะพูดอะไรที่แรงๆไปแบบที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ รู้สึกแย่ แต่ว่าก็ได้พูดไปแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เสียใจ เขาก็ได้คิดแล้วนะคะว่าคือเขายอมรับ ว่าประสบการณ์ที่เขาทำให้คุณเสียความรู้สึกเนี่ยทำร้ายกันทางใจนะคะ มันทำให้เขานะเติบโตขึ้นนะคะ เขาได้รู้แล้วว่า เขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะคะ เพราะว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณอ่ะมันมีค่ามากกว่าที่เขาจะทำลายอีกนะคะ เขาได้คิดได้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เขาทำไปคือถึงแม้อาจจะย้อนเวลาไม่ได้นะคะ แต่ตัวเขาได้รู้ได้ยอมรับในใจแล้วนะคะว่าเขานะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกแล้วเขาจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะคะ เขามีความรู้สึกเสียดายแล้วก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องนั้นอยู่นะคะ ตัวเขานะคะ ถึงแม้จะมีความเหนื่อยความเครียดอยู่ก็ตามนะคะ เขาก็อยากที่จะปกป้องความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะปกป้องความรู้สึกนี้นะคะ ยังไม่ยอมให้ใครนะเข้ามาแทนที่คุณได้ง่ายๆนะคะ ด้วยจิตไม้เขาอยากที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดที่เข้ามาในชีวิตนะคะที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อให้ได้มีคุณอยู่ เพื่อได้ให้มีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้อาจจะถอยออกไปในตอนนี้ก็ตามนะคะ ตัวเขาน่ะมีความรู้สึกรักคุณนะคะ ด้วยสองถ้วย รู้สึกว่าคุณและเขาน่ะมีความเข้ากันได้โดยที่ไม่ต้องพูดนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณน่ะก็มีใจให้เขา คุณสองคนมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ยเขามองคุณเป็นคนที่พิเศษมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่คนที่ผ่านมาในชีวิตเฉยๆนะคะเขารู้สึกว่าเหมือน คุณสองคนมีความเชื่อมโยงกันทางใจ มีความผูกพันลึกซึ้งแบบที่ตัดไม่ขาดนะคะตรงกับ Devil เลยนะคะ ยังไงก็ต้องกลับมาหากันนะ มีความคิดถึงผูกพันแบบที่อธิบายไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยกันแบบต่อเนื่องก็ตาม ถึงแม้ว่าจะถอยออกไปก็ตามนะคะ แต่ความรู้สึกมันก็ยังมีอยู่นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่รักแล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะ มีหกถ้วยมาด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณกับเขาเนี่ยเจอกันเพื่อเรียนรู้แล้วก็เติบโตนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆ ในตอนนี้เนี่ย ยังมีอุปสรรคในการถอยห่างความคิดมากในความสัมพันธ์ ความคิดมากในตัวเขาเองนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ลงตัวในตอนนี้นะคะ แต่ คือเหมือนมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม การที่จะวนเวียนกลับมาเจอกันนะคะด้วย Wheel of Fortune เนี่ยจิตวิญญาณของคุณและเขาต้องเติบโตนะคะต้องเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะคะถ้ายังไม่ได้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด ของตัวเองนะคะก็จะไม่ได้กลับมา ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มันก็จะมีช่วงห่างช่วงใกล้ ถ้าจิตวิญญาณของคนทั้งสองคนยังไม่พร้อม ก็จะถูกดึงออกไปให้ห่างกันนะคะ แต่ก็ยังวนเวียนกลับมาคิดถึงกันเหมือนเดิมนะคะ ตามจังหวะบุญกรรมที่คุณสองคนทำร่วมกันมานะคะ แต่ชีวิตของคุณสองคนหรือความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังหมุนไปข้างหน้านะคะ หมุนไปเรื่อยๆ รอจังหวะที่เหมาะสม เพื่อที่จะดึงกลับมาเจอกันนะคะ คุณทำให้ตัวเขานะรู้สึกคิดถึงความอ่อนโยน ความรักที่บริสุทธิ์ เขามีความรู้สึกจริงๆให้คุณนะคะ ตามตรงตามหัวข้อของเราเลย เป็นความรู้สึกจริงใจ รักบริสุทธิ์ นะคะ คนคนนี้รักและผูกพันกับคุณมากๆนะคะ เขาอยากรักษาความรู้สึกนี้ไว้ตลอดกาลในใจเขานะ ถึงแม้ว่าห่างกันเขาก็ไม่เคยลืมค่ะ ไม่เคยลืมโมเมนต์ดีๆ ที่เคยทำกับคุณ ไม่เคยลืมความรู้สึกที่มีให้คุณ ไม่ลืม ไม่ลืมค่ะ เขาแบบว่ารู้สึก ไว้ในใจ เขาเก็บไว้ในใจเสมอเลยนะคะ ตัวเขาน่ะ มีความลังเลในความสัมพันธ์นะคะ คือเหมือนเขายังเลือกไม่ได้ว่าต้องไปทางไหนนะคะ มันมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มีตัวเลือกอะไรนะคะ ขอขยายหน่อย Four of Wands นะคะ ตัวเลือกในที่นี้นะคะ ตัวเลือกที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่เป็นคน ไม่ใช่ในรูปแบบคนอื่นนะคะ ไม่ใช่มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเข้ามาเป็นตัวเลือก แต่มันเป็นความสับสนในใจเขาเองนะคะ เขาสับสนระหว่างอยากที่จะเดินหน้าต่อกับระหว่างถอยออกมานะคะ เขามีความสับสนในตัวเองนะคะ เลือกไม่ถูกว่าจะเข้าหาคุณเลยดีไหม หรือจะถอยออกมาก่อนนะคะ เปิดขยายได้สี่ไม้นะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงว่าในความลังเลของเขาน่ะ เขาอยากได้คุณ ในแบบที่มันมั่นคงนะคะ ไม่ใช่รักที่ต้องแบบว่าหลบๆซ่อนๆในความรู้สึกของเขานะคะ หรือความรู้สึกที่ความสัมพันธ์ที่รู้สึก เจ็บนะคะ คือเขาไม่อยากเสี่ยงที่จะเจ็บลึกๆในใจเขาน่ะอยากมีความมั่นคงให้คุณนะคะ อยากชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวคุณอะ The Star ต่อจากไพ่เจ็ดถ้วยนะ ซึ่งหมายความว่าเขามองอนาคตในแง่ดีนะคะ เมื่อคิดถึงคุณทุกครั้งที่คิดถึงคุณเขามีความ คาดหวัง มีความหวัง มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณและเขาเนี่ย ถึงแม้จะมีความสับสนมีความคิดมาก มันก็ยังมีความรู้สึกที่ว่ายังเยียวยาได้ เขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เพราะว่าคุณอะคือแสงสว่างสำหรับเขาเลยนะคะ คุณและเขานะคะ มันมีความดึงดูดความรู้สึกผูกพันกันค่อนข้างแรงมากๆด้วย Devil นะคะ มีทั้งความหวัง ความรัก ความผูกพัน ไม่เคยลืมนะคะ ผูกพันแบบตัดไม่ขาดนะคะ รู้สึกผูกพันกันแรงแบบที่ ซื่อตรงแบบที่รู้สึกถึงกันได้ทั้งความรักทั้งความหึงหวงนะคะ ไปไหนห่างกันไป คุณสองคนก็ยังมีความหวงแหน ตัดกันไม่ขาดค่ะยังไงก็ต้องกลับมานะคะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณสองคนก็ยังงงกับความรู้สึกนี้ว่าทำไมต้องรู้สึก โดยเฉพาะตัวเขานะทำไมต้องรู้สึกกับคุณมากขนาดนี้ รู้สึกมากจนนอนไม่หลับคิดถึงมากๆมีความกังวลนะคะ มีความกลัวกลัวเจ็บในใจก็ตาม ถึงแม้ว่าตัวเขาจะคิดมากนะคะ แต่เขาก็ยังมีความหวังกับคุณ มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังมองอนาคตว่าสามารถที่จะไปด้วยกันได้นะคะ คุณและเขานะเขามองแบบนี้นะคะ ในความรู้สึกจริง ๆ ของเขานะมันเป็นความรู้สึกที่ยอมรับในใจว่า ความสัมพันธ์นี้สำคัญจริง ๆสำหรับเขานะคะขอดูใต้สำรับหน่อยใต้สำรับ The World ซึ่งหมายถึงว่าคุณมีความหมายต่อเขาจริงๆนะคะคุณเข้ามาเปลี่ยนโลกของเขานะคะ เข้ามาเปลี่ยนความคิด เข้ามาเปลี่ยน mindset ของเขา เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเขานะคือเหมือนทำให้เขานะได้รู้ว่า เขาอยากมีคุณจริง ๆ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้ไกลที่สุด แล้วก็ไปได้ดีที่สุดนะคะ ถ้าตอนนี้ห่างๆกันไปนะคะ ถ้าได้โอกาสนะตัวเขาก็อยากให้มันมีความชัดเจนนะคะ คุณสองคนนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกันได้ปรับความเข้าใจกันนะคะถ้าช่วงนี้ห่างกันไปหรือมีเรื่องที่ทำให้แบบเสียความรู้สึกกันไปนะคะ มีโอกาสที่จะได้เคลียร์ใจกัน แล้วก็กลับมาคุยกันนะคะ พอได้เคลียร์ใจกันก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่าอยากที่จะเดินหน้าไปต่อ อยากที่จะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เคยทำให้กันนะเสียความรู้สึกนะคะเขานะถ้ามีโอกาสเขาอยากจะเริ่มใหม่กับคุณนะคะ อยากจะง้อคุณนั่นแหละนะคะอยากทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ตามหน้าไพ่ก็ประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกจริงกับคุณไหมรู้สึกจริงมากๆค่ะ คิดถึงมากด้วยนะคะ ทั้งรักทั้งแคร์นะคะคุณสองคนยังไงก็ต้องวนเวียนกลับมาเจอกันนะคะ มีปลายด้ายที่ผูกพันในใจเขาอยู่นะคะ ห่างไปก็ต้องกลับมานะคะก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ